สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอย Tutaphafan ค่ะ มา พ้อกันกับเอยกะนี่บ่ค่ะ เอยนภาเอเตอ นี่ค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือนของเอ้ยค่ะ มาจ้ะ เอ้ยก็สิบอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า แดดก็พุดพุดโผล่ๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวออกเดี๋ยวบ่ออก อันตามใจฉันมันบ่บ่เป็นเตอค่ะมาค่ะ ดื่มกาแฟดำก็เอ้ย Tutaphafan สาวย้อเนาะค่ะเนาะ สาวย้อพ้อกันคู่มื้อได้จ้ะเด้อ มาวันนี้เอ้ยนภามาฮ้องเด้ออกกำลังกายกองเสียงนำเอ้ยมาค่ะ ภาษาย้อบ้านเอ้ย Tutaphafan พันก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ มีแหงมีแหงค่ะ มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า กาแฟดำฮ้อนๆค่ะ มา เอ้ยนภาอันหูบกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ ฮ่าจะแม่นมีแหงเนาะค่ะเนาะมีแหงมีแหงค่ะ วันนี้ก็นั่งจิบกาแฟบ่ค่ะนั่งจิบกาแฟดำก็เอ้ยเนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟดำกับสาวย้อคู่เซาเนาะค่ะเนาะ คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เว้าให้กันฟังค่ะเล่าสู่กันฟังแม่นบ่ เบิ่งพามาอันอันอันปักดอกไม้ค่ะ เบิ่งเหียนเอ้ยตอนนี้พันแดดออกหน่อยหนึ่ง จะน้อยก็พันอันเหี้ยเด้อค่ะแดดก็ได้พุดๆโผล่ๆอันนี้ก็บ่ติหรอกค่ะมันเป็นยังเช้าอยู่ยังเช้าๆอยู่ เก้าโมงกว่าๆตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าสิแดดหมดมื้อค่ะกรมอุตุเพิ่นก็บอกว่า มื้อนี้อากาศดีเพิ่นบอกกันแต่ว่าอากาศสิยังหนาวอยู่ ก็ประมาณสักสิบสององศาค่ะ เอ้ยว่าหั่น มื้อเช้าๆนี่พันประมาณอันสององศา ยังเย็นอยู่เด้อค่ะมื้อเช้านี้เย็นเย็นอยู่ ออกข้างนอกก็ใส่เสื้อหนาวเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ออกไปทำธุระเอ็ดหั้นเอ็ดนี้แล้วก็เอ้ยก็ ก็ยังเย็นค่ะเย็นอยู่หนาวอยู่ แต่ว่าถ้าช่วงหมดมื้อนี่มันก็ประมาณสิขึ้นประมาณสิบองศาเลยเอ้ยว่านี่ แต่ว่าสิมีแดดออกค่ะแดดออกหลายอยู่เพิ่นว่า แดดออกแล้วก็ตอนนั้น บ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามสิสิมีอากาศเป็นแบบมืดๆแด่เพิ่นว่า อันนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะตามกรมอุตุทางนี้เพิ่นบอกมา ก็ตามประสาเอ้ยเนาะค่ะเนาะอันคลิปแบบผ่อนคลายเด้อค่ะสำหรับเอ้ยตุ๊กตานี่คำพูดเลยชอบก็กดเข้ามาเบิ่งค่ะกดเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบมื้อนี้ก็เบิ่งมื้ออื่น <laughs> มันก็ต้องมีค่ะปีนึงมันมีตั้งหลายมื้อแม่นบ่มันก็ต้องมีมีสักมื้อล่ะที่มาเบิ่งกันแม่นแน่เอ้ยคิดแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้เอ้ยก็คุยเว้าม่วนๆให้ฟังเด้อบ่ได้อันอันนั้นค่ะก็ถ้าสะดวกก็ เข้ามาหาเอ้ยถ้าบ่สะดวกก็เข้าใจค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีหน้าที่เนาะค่ะเนาะ หน้าที่การงานต้องทำหน้าที่รับผิดชอบแม่นบ่ อันหลายอย่างค่ะตื่นขึ้นมาก็ลางคนก็ โอ้ตื่นขึ้นมานี่ก็เป็นแบบ วุ่นวายก็มีเนาะค่ะเนาะจักลูกจักเต้าไปโรงเรียนเนาะค่ะลางคนก็ได้ว่า เฮ็ดอาหารให้อันสามีกินเนาะค่ะเนาะเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแม่นบ่หลายอย่างค่ะเยอะแยะ มื้อนี้ก็เอ้ยก็ว่าเอาเอ็ดเตอมื้อนี้ค่ะถ้างานสวนอันเอ้ยก็ยังต้องทำอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าถ้าแดดออกอันจะจ้าแด่ก็เอ้ยก็สิน่ะไปเอ็ด สวนว่าน่ะไปกวดอันสวนเด้อค่ะ บ่ได้เอ็ดเยอะเพราะว่าเอ้ยอันอาทิตย์ที่แล้วเอ้ยก็เอ็ดมาอันอย่างหึงอยู่อย่างหลายอยู่ ก็มีแต่ไปกวดอัน นำที่ว่าพันปูอันหินไว้เนี่ยค่ะเออมันสะอาดตาแค่นั้นแหละ อันนี้เอ้ยว่าน่ะทำอยู่แต่ว่าอันดับแรกก็ต้องมาอันทักทายกับ พ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะคุยกันซะก่อนเว้าม่วนๆคุยนำกันค่ะ มีแต่ก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อผู้ใดก็ได้ เอ้ยก็ท่าฟังอยู่เด้อค่ะ ลางเที่ยมันก็เขียนเข้ามาทักทางอันคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเขียนมาทักเอ้ยก็ตอบไปค่ะ ลางเที่ยก็ม่วนๆ ผู้ลางคนมันก็ถามมาก็คักค่ะ <laughs> ก็ผ่อนคลายดีค่ะ มันก็ก็บ่ติแล้วเนาะค่ะเนาะ อันมันเป็นโลกสมัยใหม่เดี๋ยวนี้หั้นมันก็ต้องไปตามสมัยแม่นบ่ คลิปนี้ที่จริงแล้วเอ้ยว่าน่ะลบทิ่มเด้อค่ะ แต่ว่าเอ้ยก็หลงหรอก เพราะว่าคิดไปอีกทีมันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะ ธรรมชาติของเอยแบบนี้ มันเป็นอันยุยะยะอยู่ค่ะ ที่ว่าน่ะลบทีแรก ก็เลยมาเปิดเบิ่งก่อนน่ะเอาลงเอ้ยก็เปิดอันมาเปิดเบิ่งเที่ยนึง เอ้ยก็เลยว่าเออเอาลงก่อนทีแรกว่าน่ะลบทิ่มแล้วค่ะ ลบทิ่มก็ต้องได้ไปอัดใหม่เนาะค่ะ ก็ไปหามุมใหม่เพราะว่าอันแสงเพิ่นน่ะค่ะลางเทื่อเพิ่นหน้าเหลืองลางเทื่อเพิ่นหน้าขาวเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่ามาเปิดไฟเสียอีกว่าแดดออกมาส่องมันเริ่มมาเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่เอ้ยก็เลยคิดว่า มันเป็นธรรมชาติของเอ้ยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยหลงอันนี้ก็ได้ถ้าพ่อพี่น้องเห็นว่าอะหน้าเราแต่เพิ่นเป็นสีเหลืองสีขาวสีอันสีตะเหลือแบบนี้สิก็เป็นที่แสงเด้อจ้ะเด้อแต่ก็ลงแบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะลงที่ว่าเฮาอันทำสบายๆแล้วก็สบายใจเบิ่งกันสบายใจเนาะอันนี้ก็พากินกาแฟหมดแล้วเด้อค่ะเนี่ยนี่เอาเหลืออีกสองเทื่อวันนี้ก็กินกาแฟดำกับสาวย้อเอ้ย Tutaphafan หมดถ้วยแล้วนี่ค่ะเบิ่งเทื่อสุดท้ายนี่อืมแซ่บค่ะ วันนี้เอ้ยก็นำไปเอ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ